กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุคน วันนี้กามาพบมาพอกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวจ่อยกา สิพาพี่พาน้อง ลงหนองสระอีกแล้วพี่น้อง สาวจ่อยกาสิลงไปสอนเอาปลาใหญ่มากินเนาะพี่น้อง วันนี้เฮากา มาบ้านแหละพี่น้องเพราะว่า กะ มา ลิ้นน้ำอ้ายเนาะเพราะว่าอ้ายกะหากะมาแต่เวียงจันทน์พี่น้อง ก็เลยต่างมาลิ้นน้ำเพิ่นมานี่เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็แดดแห้งเลยพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นอ้ายของก่อยมาแต่เวียงพุ่นแหละพี่น้อง เฮากะ สิมา เยี่ยมยามเพิ่นแหละเนาะมาลิ้น น้ำเพิ่นหั่นแหละ ก็บ่ได้เห็นกันหลายปีเลยเนาะกับอ้าย เพราะว่าเพิ่นก็ปิดเทอมเลยเนาะ ย่างไปผู้ นี่ก็สิมาสอนกับหลานมื้อนี้ก็ สบายดี
สบายดี
สิได้หรือบ่เนาะพี่น้องก็ลองหาเบิ่งหาชมกันเนาะ ตอนนี้ก็ยัง รออยู่เนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้องสิได้หรือบ่ได้เนาะมื้อนี้สาวจ่อยกะ
ได้ปลาไอ้คำนี้ไปเลยหลัดคนละข้างเนาะคำนี้เอ้ย ที่ได้กิน
ค่อยสิสอนเองมื้อนี้พี่น้อง ตื้นๆนึง
เก้าปลานี่ลายบ่แม่
อ่ะแต่เก่ามันก็ไล่เลย
สิได้หรือบ่
ขึ้น ได้จักโต
นี่มันก็นักใช่ปะ
ได้แต่กลุ้ง
เด้ได้อยู่ได้
เมื่อสิอามกุ้งนี่
เอากุ้งมาแล้ว
ได้แต่กุ้ง
หายใจลงกับบ่ทันมันได้ดิ นักแต่เดี๋ยวดึงไปกับบ่ไป
เนาะ ยักมันนั่งสิสั่ง
กูได้ไปขาไปขายอยู่ใน
ปลาใหญ่คือสิยากอยู่เพราะว่าคนต้องทำ งานลงนั่ง นี่จะลูกปลาน้อยพี่น้อง
น้อยจังลูกปลาน้อยจังวะ
โอ้ยโอ้ยปลาน้อย ปลาน้อยโอ้ยจะ
ไม่ยากนี่
ย่อขึ้นทางนี้เอ้ยนี่
ลงมานะมี
กุ้ง
ไปบ่ได้
ไม่ใช่ว่าขึ้นอะไรขึ้นแม่ขึ้นแม่
บอกบ่ได้ มันหล่มจม เฮ้ยขั้นอย่างบริทงดินมันไปบ่ได้อันนี้
เฮ็ดวันนี้ จุ่มแล้วพี่น้อง ตายเด้อเพื่อกี่จุ่มน้ำแล้วบัดนี้ ปลาก็ไปเบิดละพุ่นแม่นาง
ยับขึ้นมา
พุ่นแม่มึงค่ะ
แก่ขึ้น
ขวดเถิง เอ้ยมันค่าแยงแต่มันบ่ค่าแยงมันก็ไปได้แหละ
ไปนะแม่
แบบนั้นยางอยู่
ดึงนะขึ้นมึงให้จอยขึ้นเชือกโคกเอาอีกนะดึงอีก
ได้แล้ว วิทย์แล้ว
เออย่าง
วิทย์
อ่ะมันเลิกแล้วนี่มันเลิกเลยนี่
ขึ้นมา
เลิก ตีนเราถึงดินแล้ว นั่นตีนเราไม่ได้ถึงดิน ไปขึ้นไป
บ่ผิดเอาบ่
บอกขึ้นไปแล้ว
อะไร
แม่ลงหนึ่งไม่ได้กิน
คือว่านั่น
เราบ่ลงเลย
เราเป็นอย่าง
เราลอยน้ำบ่เป็น
เลิกแห้งมาพวก
ก็แห้งเลย เหียบคอเออ
เพียงคอเราเราไปบ่ได้เลย
ไปนะว่าจะลงเองที่เลิกได้
เฮานี่คนตึงไปได้
มาสิลงเองพี่น้องมื้อนี้ก็
เชื่อ
สิลองลงเลิกเบิ่ง
แต่ว่าขยันนะ
มา มันเลิกแห้งอยู่ที่ไหน
พูด ไปพุ่งที่ไล่ทั้งที่บ้านไปพุ่นโลด ตัดไปพุ่น
ไป
ขึ้นพุ่นเลยบ้าน
ไปเลย
อย่ามา
มึง
อย่ามา ไป
แล้วไปเก่าแล้วเพิ่นมันยังเนาะ
น้ำเฮาคือยังเลิกเถอะวะ
นับมาทีนี้
เฮ้ยมันยังหัว
แป๊บหนึ่งหาทางขึ้นก่อน
ขึ้นนี่
เอ้ยมันขึ้นไว้ไม่ได้มีแต่ขี้ต้ม
อ๋อลมอีกเอาไปนี่
เราสั้นขั้นแยงขึ้น
<laughs>
อยน้องสะนี่กะ บ่อนลึกบ่อนตื้นหั้นนะพี่น้องสาวจ่อยว่าสิลงลึกสิสอนเอาปลาใหญ่กะลงบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าอย่าตายดิกน้ำเนาะก็เลยสิสอนแถวอัน บ่อนบ่ลึกปานใด
เริ่มบ่เริ่มที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจังได้ เสือเขาแหละ เอาป้าคันแยงเขาไป เฮ้ยลงลงลง อันเก่าแล้วจะเอง จะใช้ผมก็นั่งก่อน เขาหักจับแต่ตะลุ เขาจับแต่ปลาเขา แล้วมันนี่ว่าอะไรแล้วนี่ไปเที่ยงทางนั้น ใช่วะ
ลูกมัน
ไม่รู้มันไปวะ
ใหญ่ เป็นคุมหัวนี่
ได้ละปลา นี่เขามันโคตรไว ยังว่าบุ่ม โตเอา แม่นเด้อเลย มันก็เลยนะ แล้วเหลือนี่น้อง น้องนั้นเหลือกว่าหมด น้องโลกที่ลมนะ ไม่ใช่ปลา หมูมันไหนบ่ทันแล้ว มันยังบ่ได้ไปมันยังอยู่เมืองเก่าตีนเขาซุนมันจะสอง อีดินเขาตา
ไปลืมได้ทาง
มาขึ้นมา แดดไป
นั่นแน่
ให้ตัวนี้ก็พ่อต้มแหละค่ะ ต้มแก้ว